และนี่คือคุณเมื่อคุณอยากจะเล่นเกมลูกชิ้น แต่มันไม่ใช่ลูกชิ้น มันไม่เชิงลูกชิ้น มันออกไปเชิง มันเหมือนลูกชิ้นไหมที่มีหน้าตาเหมือนคน ใช่โอ้โหนั่นมันตัวบ้าอะไรวะนะเมื่อกี้มันอยู่หลังฉันอะเอ้ยเพื่อนมา ไม่มันมาทำกูเลย
เฮ้ยมึงเสร็จกูแน่ไอ้บักห่า
มันคือการหลบแบบ The Matrix ไม่แต่มันตามหลังมาแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วยเออสวัสดีครับคุณผู้ชม มันช่วยกันไม่ได้ เอ้ย นี่มันวู้นี่มันลูกชิ้นที่ผ่าน เอ้ย เกะใช่ทางหลอกหรือเปล่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นทางลับนะเว้ย ไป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 โอเค รอดแล้วรอดแล้ว เออไม่เห็นมีอะไรเลยอะไหนวะ ฮะ What the คุณหลอกดาว ได้เวลาเอาคืนแล้ว <laughs> มันไม่ใช่ทางนี้ มันไม่ใช่แน่นอน แต่คุณเห็นใช่ไหม เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วมันง่ายขนาดนี้ ผมก็ยังโง่ ว่าต่อฟางนะมันตัวบ้าอะไรบ้าน่ะ ลูกชิ้นตัวอ้วนสามตัวเหรอ มันว่าไม่เชิงลูกชิ้น